สนใจปั๊ม จี พี ทักไปที่เพจ TTKT Studio นะครับ โอเค สวัสดีครับผม อยู่กับผม TTKT Studio นะผม วันนี้ก็จะมารีวิว BATISTUTA นะครับผม แล้วก็ NAKATA นะผม มา BATISTUTA เพื่อตันแล้ว มีดีอะไร เก้าแปด เลยเหรอ เก้าแปด นะ พอไม่ boost อยู่ที่ เก้าหก พอ boost แล้วอยู่ที่ เก้าแปด นะครับผม กองหน้าทำเกม เก้าเก้า จบสกอร์ เก้าแปด อืม มีพลังการยิง โอ้โห พลังการยิง เก้าเก้า โหดจังวะ stamina แปดเก้า โอเค BATISTUTA หลักๆเลยก็คือการจบสกอร์แล้วก็พลังการยิงนะผมยิงแรงยิงคมนั่นเอง ส่งบอลได้ปะ <laughs> ส่งบอลอย่างแย่เลยนะผม โอเค BATISTUTA ยิงแรงยิงคม NAKATA NAKATA กองกลางก็ประมาณ ball control เก้าห้า นะผม เลี้ยงบอล เก้าสี่ ส่งสั้น เก้าเจ็ด เปิดบอล เก้าสี่ ก็โอเคนะ จบสกอร์ แปดแปด ก็เยอะนะ set piece เก้าสิบ พลังงานยิง เก้าสิบ stamina โอ้โห stamina เก้าห้า มา ประมาณนี้ NAKATA ส่งนะผม NAKATA ส่ง BATISTUTA ยิง รีวิวคู่ในวันนี้นะผม ช่วงนี้เปื่อยนะผมก็เลยไปหาวอลเปเปอร์เพื่อมาเปลี่ยนวอลเปเปอร์หน้าจอใหม่นะผม ไปเจอวอลเปเปอร์โคตรเทพแบบนี้ฮะ โอ้โห สุดจัดนะผม ซึ่งรูปเทพๆพวกนี้จะอยู่ในแอป Nox Lucky Wallpaper นะครับผม ใช้ได้ทั้ง Android และก็ iOS นะครับผม เพียงแค่เข้าไปที่ Google Play หรือ App Store แล้วก็พิมพ์คำว่า Nox Lucky Wallpaper นะครับผม หรือจะกดลิงก์ใต้คลิปเข้าไปโหลดได้เลยนะครับผม และอย่าลืมเลื่อนลงมาแล้วก็ให้คะแนนด้วยนะครับผม แอปนี้ผมให้ไปเลย ห้า ดาวนะผม ในแอปจะมีรูปหลายประเภทโคตรเยอะครับผม ความชัดระดับ สี่ เค นะฮะ สามารถใช้ได้กับมือถือทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับผม ในแอปยังมีภาพเคลื่อนไหว สาม ดี ให้เราเลือกใช้กันได้แบบสะดวกสบายครับผม ไม่ว่าจะเป็นอนิเมะ เกม หรือสิ่งต่างๆเยอะแยะมากมายครับผม และสามารถตั้งภาพเคลื่อนไหวเป็นวอลเปเปอร์เมื่อมีสายเข้าได้นะครับผม มีทั้งโหมดมีเสียงแล้วก็โหมดเงียบนะครับ อีกอันที่โคตรเจ๋งเลยก็คือสามารถนำคลิปวิดีโอจากตัวเครื่องหรือแอป TikTok ไอ จี มาตั้งเป็นวอลเปเปอร์ได้นะครับผม เช่นผมจะเอาวิดีโอนี้ของเมสซี่ไปตั้งเป็นวอลเปเปอร์ก็เพียงแค่กดจุดสามจุดมุมขวานะครับผม แล้วก็แชร์ไปยัง Nox Lucky Wallpaper นะครับผม เพียงแค่นี้ก็จะได้วอลเปเปอร์ของเมสซี่ไปอยู่ในหน้าจอหลักของเราแล้วนะครับผม อันนี้จะเป็นเวอร์ชั่นของ Android นะผม ส่วน iOS บางฟังก์ชันกำลังพัฒนาอยู่นะผม จะใช้ได้ในเร็วๆนี้นะครับ บอกเลยว่าส่วนตัวโคตรชอบครับผม ถ้าใครอยากได้กดที่ลิงก์ใต้คลิปและเข้าไปโหลดกันได้เลยนะครับ เล่นเอ่อโหมดไอดี โหมดไอดี อีเวนต์ Open Club ก็แล้วกันนะครับผม Open Club ก็แล้วกัน ไป สักสองตานะครับผม รีวิวคู่บาติสตูตานะฮะ
Well, we have the most perfect day for you. A warm hello in every sense of the word. The sun is out and football has
มา บาติสตูตา
a special place on this most idyllic of days.
ไป นากาตะ โอวีรา
Fixture ahead of us to which we've all been looking forward for so very, very long, and it means so very, very much.
นา กาตะอยู่นี่ คาฟูวะเออ มีคา ฟูด้วยปะ เมสซี่ อื ม
The scene could not be more beautiful.
ปูโย โอ้โหเอาวะ ไอคอนิกเจอไอ คอนิกวะ
The pitch looks terrific. The players are ready to get started, and we cannot wait for the contest on
คาฟู คาฟู เปิด ยิง แม่ถึงดูนะ
He's just about unbeatable in every department, Peter.
มาที่นากาตะ อย่างนี้ ส่งไป แข็งอยู่นะ
He's strong, he's quick, he's totally dominant in the air.
stamina มันเยอะไง
And what's more, he seems to really love a tussle.
บาติสตู ต้าส่งบอล ไม่ดีเลย เราต้องไม่ส่ง
His passing's good too, and he never seems to lose it
นากาตะ แทงมาที่คา ฟู
in important areas.
คาฟู คาฟู
I'd expect this team to notch up
เปิดนิ่มๆบาติส
a lot of clean sheets with him on board.
ตูต้าไม่ถึง วีรา
<laughs> I wonder whether that has anything to do with you being a defender once upon a time, Jim.
แทงมา ก่อน นากาตะ นากาตะเลี้ยง เลี้ยง เลี้ยง ยังได้ส่งโอ้โห
Thiago
ฟาวป่ะเนี่ยอ่าได้ฟาวนะฮะ
gets it back. Roma have a free kick.
ยังได้ฟาวอยู่
Messi
เมสซี่จะเปิดเข้าไป
stands over the ball. He'll be looking to dig one in.
เมสซี่ เปิดนากาตะยิง โอ้โหโอกาสมาแล้วแต่ยิงไม่เข้า
Down there, it is a tough full contact contest.
เจอพอส โคดีครับ <laughs> คริสเตียโน มาที่นากาตะ เอ้ย บาติสตูต้าแทงมาเมสซี่
And here's Batistuta.
ปั่นโค้ง
Shot a goal!
เรียบร้อยครับผม โอ้โห assist ฮะ
Goal!
assist โดย
Roma!
บาติสตูต้านะผม
And Roma take the lead!
มา มา แต่ยังไม่ได้ยิงจะๆเลย
Oh, the invitation was received with such a clever run,
นะ มันจะ ยิงแรงยิงคมหรือเปล่า ตาม
and he had that defence in, in utter confusion.
โปรไฟล์หรือ เปล่า แต่เมสซี่จัดไปหนึ่ง เอาหรือเปล่ากูดูแน่
Roma, and the finish!
เรียบร้อยโอ้โห
No mistake!
แป๊บเดียวนะผม แป๊บเดียวเท่านั้นแหละ โดนคืนเลย
Simplicity itself.
นะ
It's almost criminal to see a defence fail to identify someone who thrives when it comes to shooting stats.
อ่ะ นากาตะ เปิดไปเมสซี่
They knew, and yet they didn't heed, and they've paid the price and deserved to.
ไม่ พลาดนิดหนึ่งเอาเอามาอย่างนี้ แล้วก็ยิงเรียบร้อยดีครับผม โอ้โห เอาดิ เอาดิ เอาดิ
Goal! Roma!
ยิงกันมันละครับทีนี้
And again they hit the front.
<laughs> ยิง กันมันละฮะ
With time and space aplenty, he was never going to miss.
สองหนึ่งจากบาติ สตูตา นะครับ
Batistuta.
เปิดขึ้นหน้าไปเลยครับผม
Good defending, albeit from an unexpected source.
ยังได้หรือเปล่า บาติสตูต้ากูไปแล้ว
You have to admire commitment like that, because he could easily ignore that, just kind of walk around and let others do all the chasing.
ไปแล้วไป แล้วลูกนี้ ยิงนิ่มๆหรือ เปล่า โอ้โหอะไรวะเนี่ย
But instead,
<laughs> มันน่าจะได้นะเมื่อกี้ แม
relishes the chance to, uh, to dig in for his team here.
่ พี่กองหลังเอาเอาโดมาอย่างนี้ เต็มข้อไปเลย ไม่รอแล้วนะผม ไม่รอแล้วเต็มข้อไปเลยนะ กว่าจะได้
Double quick time.
สามหนึ่งไปเบาๆ บา ติสตูต้า
It could be in here.
ยังไง ดึงมา ยิง โอ้โหติดอีก
Striding forward, facing goal. Oh, real danger here.
เปิด โอ้โห ไม่น่าเปิดเลยว่ะจังหวะไม่ดี คาฟูอีกโอ้โห
Cafu
เสียเลยว่ะ
crosses in a low one.
จังหวะบาติสตูต้าเมื่อกี้ผมไปกดส่งเลยเสียจังหวะเลยไม่งั้นได้ยิงอีก นะ
There's the end of the first half.
สามหนึ่งไป เบาๆนะฮะ
Peter, I think the score is essentially he was squeezed that bit harder and the task became too much.
บาติสตูต้าแทงไป ดูรอ แล้ว
I think he's got to be a little quicker in his distribution then and, and get others into the mark.
ดูมา อย่างนี้ อาจได้ยิง นะเนี่ยโอ้โหจับง่ายเลยโอลิเวอร์คาน
That has certainly tested the keeper.
<laughs> กะปั่นโค้งซะหน่อย
Well, what can I say?
โดนเบียดไงมันเลยยิงไม่ถนัด
Truly wonderful.
โยฮันครับ
And here's Cruyff.
โยฮันครับ จะยิงกูแน่เฮ้ยส่งมาอย่างนี้
That's a... And the shot!
โอ้โหเซฟไม่ได้
Back of the net!
นะผมโดนนะ สามสอง
Was there ever any doubt?
สามสอง
Yeah, he always had the measure of the keeper, and there was very little doubt as to how this was going to end up.
อยู่ในเกณฑ์ที่ดี ไม่น่า เกลียด
Effortlessly.
มา เอ้า อะไรวะ ไม่ ไม่โอ้โห
He's had a shot!
อะไรวะ
He scored!
เดี๋ยว
It has to be said, an absolute gift.
<laughs> ทำไมมันเอ๋อจังวะ ส่งบอลดีๆแม่งอะไรของเขาวะ พอส โค
Made it two, and no doubt he's hungry for more.
จะส่ง ให้พอสโคแล้วไปติด ติดติดขาใครไม่รู้ แล้วก็ โอ้โห
Inch.
โอ้โห เสียดายว่ะ จากสามหนึ่งแล้วเนี่ย มาสามสาม เฮ้ย ยิงอย่างงี้ โอ้โห
Thiago!
เข้าอีก
Oh, how's that for a goal?
โอ้โห จากสามหนึ่ง
Oh, it really is a finish of the highest order.
ตอนนี้โดนนำนะฮะ
And the comeback is complete.
คือบาติสตูต้ากับนากาตะมันดีอยู่แล้ว แต่ตัวอื่นน่ะดิทำไม มันเป็นอย่างนั้นวะ
Oh, that is a bit special.
มันเป็นอะไรวะ หรือว่าผมไม่เข้ามือวะ
So we have a breakthrough.
ฟอสโคไม่เคยใช้เลย
Now, how will things develop from here?
ไอดีผมไม่มีไง นี่เป็นไอ ดี เอฟซีไง
No doubt as to who has the momentum here now. The only doubt
ถึง
is how many is coming.
อันไหนที่มันน่าได้มันก็ไม่ได้นะ นากาตะ
Nakata.
นากาตะ มีใครวิ่ง เมสซี่วิ่งปะ เมสซี่วิ่ง ปะ
Now it's Messi.
เมสซี่ โอ้โห เจอบูโยอยู่เลย นิ่งเลย นิ่งเนี่ย นิ่งจริงๆอ่ะ อย่าเหล็กได้ไหม
Batistuta. Shapes to shoot!
โอ้ย สี่สี่ว่ะ
He scored!
สี่ประตูต่อสี่ว่ะ
Nine minutes
โอ้โห
and we're all square again.
ลูกดี ยิงกันโคตรมันเลย แต่แม่ง
Back at that, that's how you play on the counter.
หมดเวลาสี่ประตูต่อสี่ ยิงกันโคตรมัน
And that will be the final act.
นะฮะ
Terrific match, universal commitment to attack,
มา อีกสักนัดก็แล้ว กันนะผม แบบนี้อย่างมันเลย
all square and right,
นะฮะ
no loser. What are your thoughts on today's game then, Jim?
เมสซี่มาได้
Roma can always take more positives from a result like this.
เมสซี่ได้ไปว่ะนะผมบะแล้วก็บาติสตูต้า
Yes, there is some tidying up to do,
นากาตะ ห้าวะโอ้โห คาฟู ห้าอีกละ
but some real promise too.
เล่นดีอยู่นะคาฟูนะผม
Well, we've reached the end of our coverage for today.
โอ้โหแต่
Many thanks to Jim Beglin alongside me,
สุดยอด บาติสตูต้าครับ ผม มา
and we'll both see you next time.
อีกสักนัดก็แล้วกัน
Oh, what a lovely, lovely day. Absolutely glorious weather here as we welcome you to a football match of considerable significance, great consequence in this part of the world.
โอเคผมมา
They've been talking about this one for a while, and they have uh, rolled up to it in fantastic Numbers.
เอ็มบัปเป้ เดยอง เนมา
You should have seen the
เจอดิครับเจอดิครับนากา
roads outside the ground in the hour or two leading up to it.
ตะนะครับ นากาตะนะครับผมไม่ใช่ใครที่ไหนนากาตะนะผมแทง
Has been bumper to bumper.
ไปลูกนี้สวย โอ้โห
The traffic has been extraordinary,
กำลังพูดว่าสวยเลย
but the level of expectation is also very, very high.
โดนไม่ทันได้ยังไงวะ อะไรวะ
Solid in the air, Peter. He's tough in the tackle
สวยครับผมทีนี้
and a very good reader of the game.
สวยสวยนี่พลาดเองนี่ผมพลาดเอง
Most of all, though.
ทำให้ปั่นนะโอ้โห ไม่คิดว่ามันจะหลอกมาทางนี้แล้วก็ยิงนะฮะ โดน
First blood drawn.
โดน อันนี้พลาดเองอันนี้ไม่ได้เกี่ยวกับใครอันนี้ผมเอง
That really is quite fabulous.
แห ม
All his own doing.
ไป แล้ว
Mohamed Salah showed real composure then.
อืมแบบ เอ้ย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 
I mean, how often do you see a player do everything right until he gets into the...
อื มนิดเดียวนิด เดียว
And they're fortunate for the quality of the intervention.
มาที่ คริสเตียโน บาติสตูตาบาติสโอ้โห
It was vital.
เอาเอาเอา มาอย่างนี้มาอย่าง นี้
Ball through needs to be good here. Gets the better of his man.
บาติสตูโอ้โหจับบอล
Surely the shot.
คนละเชื่อเลยจับบอล
Van Dijk just did a brilliant job there.
แม่งโคตรเด้งเลย
It was one of those all-or-nothing commitment.
ไม่ติดเท้าเลยว่ะ
De Ligt puts it away. Good challenge.
สวย
He just stood firm.
นากาตะ สวย ส่งให้บาติสตูตาลูกนี้
It's through the middle.
ยังไง ไม่มีใครอยู่เลย
Here it is now, surely.
โอ้โหโดน อีกแล้ว
Oh, great defending. That needed doing.
พอไม่มีคนอยู่ผมลกว่ะไม่รู้จะ ส่งให้ใครดีนะ
No messing about, just bludgeoned away.
เอ้าโอ้โหอะไรวะ
Yeah, that's top defending and preventing him turning, which can open up many possibilities.
<laughs> skill ไม่ติดเหรอนี่มา กดสูตรไม่ ติดเหรอ แปลกๆนะ นากาตะคริสเตียโน
And here's Cristiano Ronaldo.
อือหือ แปลกๆเลยวะ <laughs> เนย์มาร์กดสูตรไม่ติดหรือเปล่า วะเมื่อกี้
Final action of the first half.
เฮ้ย
So there you have it. Break. We've missed very little of the resumption of the second half.
เอ้า คริสเตียโน คริสเตียโนบอกส่งให้ฝั่งนู้นเนย์
Roma don't need to press the...
มาร์ยิงโอ้โห
Shot a goal!
มันน่าจะเข้าได้แล้วนะ
Oh, denied brilliantly!
<laughs> มันน่าจะเข้าได้แล้วนะมันจริง
Neymar sparked a tremendous stop there, and I think it's fair to add, he just wasn't expecting it.
แม่งโกเซฟยังวะ นากาตะจะเปิดเข้าไป แล้วสั้นดีกว่าวะ แล้วสั้นๆดีกว่าวะ แล้วสั้นๆให้คาฟูเปิด
Nakata goes short.
เนย์มาร์ไม่ได้อีก
Stitch defending, but that'll do.
บีระอุ้ยอุ้ยอุ้ยเจอสอง
Vieira.
ไม่ไหวเสียแล้ว
Neymar,
สวยนะผม
good energy in defence as well.
น่าจะ สวย น่าจะสวย
Well, they say that your front lads should be that first line of, uh, of stopping the opposition, and I think he's taken it to another level with his desire to get back and, and help everyone out.
น่าจะสวย ถึงเด ลิกโอ้ย เดลิกยังช่วยชีวิต เรียบร้อย เสียง่าย เสียง่ายจริงๆเสียง่ายจริงๆเลยโอ้โห
Good for goal!
เว้ยไปว่ะ แม่งแบบนี้ดูไปสองลูกแล้ว
And this is getting better and better.
โอกาสโอกาสยิงเราก็มีนะแต่มันไม่จะจะว่ะ
Pretty careless and costly from where I'm sitting.
นากาตะ บาติสตูตา แทงไปที่นิมา
So the lead now is two.
นิมา บาติสตูตาอย่างงี้
Has a hit!
นี่ไงเอาดิครับ
Back of the net!
มาสักที มาสักทีลูกแรกมาสักที
Well, from right in front of goal, there was no way he was going to miss.
แม่งยิงอยู่นานไม่เข้า มีการเปลี่ยนตัวครับผม
Batistuta.
มา บาติสตูตา
And here's Batistuta.
มาที่พอส โค
And it's Scholes.
พอสโค บาติสตูตาลูกนี้โอ้โห
Batistuta.
Good defending, very good defending.
ไม่ ประกบตัวเร็วจังวะ ไม่ทันได้ตั้งตัวเลย
Roma are definitely.
นากาตะมาอย่างนี้ไม่ทัน ให้ดูก่อนฝากฝากฝากก่อน
Cristiano Ronaldo.
ดูแทงไป โอ้โห นากาตะจะวิ่งทันไหมนะ
Ronaldo plays it forward.
วิ่งไม่ทันอยู่แล้ว เอ้าเอ้า เอ้า
Chilwell gets into the right position to intercept.
อืมไม่ได้ ไปแล้ว
I think it's time for them to concentrate on closing this one out.
เปิดไปแล้วสวย เอ้าดูดิ อะไรวะ โอ้โห โอกาสดีขนาดนี้ อันนี้มันแปลกๆนะเอาจริงนะ
He's got rid of that.
มันแปลกว่ะ มันผมไม่เคยอดีผมนะ ตอนผมไม่อดี ผมไม่เคยเจอแบบนี้นะ
Added time is up, and there goes the whistle.
แบบ <laughs> อันนี้มันแปลกๆว่ะ
Terrific contest that quite easily have tipped either way.
ตั้งแต่นัดเมื่อกี้ละ อะไรของ เขาวะ
The margins are tiny.
โอเคครับผม
Minute.
สองหนึ่ง
Sadly, that's all it takes.
นะ โอ้โห ซาร่าของเขาไป แต่เราก็ได้บาติสตูต้านะ
What did you take away from it all, Jim?
นากา ตะก็หกนะ
Roma didn't quite recover from the early blow, Peter, after which they just got stuck in chase.
นะผม ก็ ถือว่าผ่านนะ บาติสตูต้า แล้วก็นากาตะ ครับผม ใครจะปั๊ม จี พี ก็ทักมาในเพจนะครับผม นะผม อ่า อะไรต่อวะ <laughs> ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ และกดกระดิ่งด้วยครับผม วันนี้ไปละ บ๊ายบาย let's go.